แล้วครบแล้วนะเดี๋ยวฟังกติกานะครับจากพี่ทวีนะฮะ ช่วงนี้นะครับฟังกติกานะฮะฟังดีๆนะฮะ
ถ่ายรูปหน่อยสีแดง ถ่ายรูปหน่อย
ทุกคนครับต้องฟังกติกาครับ เดี๋ยวพอไม่ฟังเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแพ้ชนะเดี๋ยวจะมาโวยอีกฟังกติกาก่อนนะครับโอเคนะครับ
โอเคนะ
ช่วงนี้ฟังก่อนนะฮะ
ก็คือเดี๋ยวในส่วนของเรื่องของกติกานะครับเดี๋ยวผมจะมีลูกปิงปองให้นะครับ ซึ่งแบบผมจะแบ่ง โอเคครับ เดี๋ยวก็คือผมจะแบ่ง สายก่อนนะครับ โอเคครับ
เอาหนึ่งให้
เดี๋ยว ให้แบ่งสายนะครับโดยที่หยิบมาจากลูกปิงปอง โอเคครับ เริ่มจากทีมแรกก่อนนะครับ
ครับผม
ตี
พี่บอยครับ
หกครับผม มีทั้งหมด7ทีมนะครับ7ทีม โอเคครับ
ทีมที่หนึ่งครับทีมที่หนึ่งอยู่ไหนครับทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่งทีมพี่ตุ้ยนะครับ
ตุ้ยนะครับ
ทีมที่สองครับ ทีมที่สองทีมพี่บอยทีมที่สามครับ ทีมต้นนะครับทีมที่สี่ สี่ห้า มิวสิกหกนัทนะครับ เจ็ดนัททิวนะครับ ตอนนี้เราแบ่งสายแล้วนะครับทุกคนจะต้องมาเจอกันหมด หรือเปล่า
โอเค
เกมนี้นะโชว์พละกำลังล้วนๆพละกำลังล้วนๆช่วงนี้ฟังกติกาต่อนะ
โอเคครับตอนนี้ก็ได้สายไปแล้วครับก็ตุ้ยจะเจอบอยนะครับจะแข่งเป็นคู่แรก
พี่ตุ้ยกับพี่บอยแข่งเป็นคู่แรก
โอเคครับ และก็ ต้น
ทีมน้องต้นกับน้องตี๋แข่งเป็นคู่ที่สอง
เมสิกกับนัทนะครับ
เบสิกกับพี่นัทศักดาธรแข่งเป็นคู่ที่สาม
นัททิวนะครับได้บายในรอบแรก เข้ารอบเลย
นัททิวชนะในรอบแรก
อย่าเพิ่งดีใจนะครับ
ไม่ฟังเฮ้ย เดี๋ยวก่อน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 
ก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฟังกติกาก่อน
ฟังก่อนใจเย็น
กติกามีต่อ
โอ้ ใจเย็น
ผู้ชนะระหว่างมิวสิกกับนัทนะครับ จะต้องมาเจอกับนัททิว ตอนนี้นะครับ
นี่เสียเปรียบสิ
คู่แรกนะครับคู่แรก ไป
คู่แรก standby นะครับพี่ตุ้ยกับพี่บอยทีมพี่ตุ้ยกับพี่บอย standby ก่อนเลย พี่ตุ้ยอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่บอยอยู่ฝั่งนี้นะครับ
มาคาร่าพร้อมกันนะ มาอยู่ที่จังหวะ
โอเคครับสำหรับทีมที่เหลือนะครับรอก่อนเลยฮะรอครับ เรียกก่อนเรียกพละกำลังก่อนดูว่า เดี๋ยวทีมพี่ตุ้ยกับพี่บอยก่อนนะครับ
ตุ้ยฝั่งนี้นะครับ
พี่ตุ้ยฝั่งไหนครับ